ครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับผมเอกธนภัทรครับวันนี้นะครับเราอยู่ในรายการ Q&A ทัศนคติความคิดของนักธุรกิจเครือข่ายที่วันนี้ครับเขาทำอาชีพเครือข่ายเขาเป็นใครเขามีความคิดอย่างไรเขามีทัศนคติอย่างไรต่ออาชีพ MLM หรืออาชีพเครือข่ายวันนี้ครับเราอยู่กับนักธุรกิจหนุ่มหล่อท่านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โน้ตเรียกสั้นๆพี่โน้ตแนะนำตัวเองหน่อย
ครับผมชื่อชลิตเอี่ยมสำอางครับก็โน้ตนะครับก็เป็นนักธุรกิจ MLM ครับ
ก่อนหน้านี้พี่โน้ตทำอาชีพอะไรมา
ครับ
ก่อนที่จะมาทำอาชีพเครือข่าย
ครับจบมาคือเจอ MLM เลย นะครับก็20 ปีละ
จบมาตอน22 23
ถูกครับ
แล้วเข้าสู่ก็คือทำอาชีพ MLM เลย
ใช่
ประมาณตอนนี้ก็20ปีแล้ว
ได้ครับ
ตอนที่เปิดใจเข้ามาเนี่ย เปิดใจทำเลยไหมเข้ามาได้ยังไง
อ่ะ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครจบมาแล้วกระโดดมาทำอาชีพนี้เลย
ผมว่าน้อยแหละ แล้วผมก็เชื่อว่าผมก็จะไม่เหมือนกับคนอื่นด้วยนะคือเราอ่ะจังหวะชีวิตเราอ่ะมีแฟนตอนเราเรียนมหาลัยแล้วแฟนเราอ่ะเป็นนักธุรกิจ
ครับ
MLM มันทำให้เราอ่ะไปคุกคีกับ MLM มันจะไม่เหมือนคนอื่นเห็นไหมครับคือเขาไม่ได้มาบอกเราว่ามีเรื่องราวแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอยากให้มาอยู่มาทำด้วยกันไม่ใช่เราคุยกันแบบไม่ได้มี MLM แต่เราคุยกันคือเราเป็นแฟนกัน
ฉันแฟนอะ
ฉันแฟนกันแต่ด้วยความเป็นแฟนกันมันก็จะรู้เรื่องราวกันและกันไปเรื่อยๆจนแต่งงานนะครับ
แฟน
ก็เลยก้าวเข้าสู่ MLM เกิดจากมีแฟนทำ MLM ครับ
อ๋อก็คือจบมาเจอแฟนและบ้านแฟนทำ MLM
ใช่ ใช่ครับ M ใช่
ทำธุรกิจเครือข่าย
ใช่
แล้วก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมาก่อน
ไม่ได้คุยคือเจอกันคุยกันแบบวัยรุ่นคุยกันเป็นแฟนกัน
จน เริ่มเปิด ก็จนคบกันแต่งงานกัน
ครับ
ก็แล้วก็เลยทราบว่าครอบครัวทำ MLM แล้วก็เราก็ทำมา 20 ปี
ใช่
ตอนที่ไม่รู้ทำ MLM อ่ะเชื่อชอบไหม
อ่ะไอความเชื่อเนี่ยตอนแรกไม่มีแต่ตัวพี่เองอ่ะเชื่อได้เร็วเพราะว่าบ้านแฟนอ่ะ
อืม
MLM อยู่อย่างที่พี่บอก
อืม
แต่ว่ารายได้จาก MLM เป็นรายได้หลักเลยและบ้านของแฟนไม่ทำอาชีพอื่น
อืม
ก็เลยทำให้ต้องเชื่อว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างเงินสร้างรายได้ได้แต่ว่ายังฝืนเรื่องอะไรคือฝืนเรื่องความไม่ถนัดไม่ชอบมากกว่า
อืม
พี่เป็นคนชอบคุยแต่ไม่ชอบ ขาย
อืมอืม
ไม่ชอบคุยเพื่อขายหรือไปคุยกับคนแบบเพื่อขายอ่ะแต่ว่าเชื่อแล้วล่ะว่าเอ้ยอ๋อแฟนเราทำ MLM ได้ตังค์นะได้เงินนะแล้วต้องบอกว่า เยอะด้วย
อืมอืมอืม
สิ่งที่เห็นคือไม่ใช่ว่า MLM ทำ MLM แล้วมีรายได้ทั่วไปเหมือนกับหลายๆคนที่วันนี้เราก็อยู่ในวงการใช่ไหมครับแต่ว่าครอบครัวแฟนผมอะ
ทั่วไปนะ success ด้วย
success เลยอยู่ในระดับเลเวลบนเลย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานครับมันก็เลยค่อยๆซึมมากกว่า
อืมอืมอืม
ค่อยๆซึมว่าเอ้ย ไอ้มุมที่เราไม่ชอบเนี่ยแล้วมุมไหนที่เราชอบเราก็เริ่มเอาตัวเองเข้าไปอยู่แล้วแบบเปิดใจนะว่าอ๋อจริงๆเราเป็นคนชอบคุยเราชอบคุยกับคนเราชอบเห็นคนยิ้มแย้มเราชอบเดินทางเราชอบเที่ยว
อืมอืม อืม อืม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 
เอ้ยวันนี้ตื่นสายได้ วันนี้ตื่นเช้าเพราะเราจะไปเที่ยวที่นั่นไปคุยเรื่องงานนี่แหละแต่วันนี้เราตื่นสายก็ได้
อืม ได้งานด้วยได้เที่ยวด้วย
ได้งานด้วยได้เที่ยวด้วยแล้วผมเนี่ยเป็นสาย hang out
อ่า
มันก็ได้ hang out ได้อะคิดนะครับก็เหมือนทุกอาชีพก็มีความเป็นวัยรุ่นมีความ hang out ครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่า เอาจริงๆพอเข้ามาแล้วอ่ะไม่มีอคติเนี่ยมันมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่เราสามารถชอบได้
อืมตลอดเวลา 20 ปีที่พี่โน้ตอยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยพี่โน้ตมีความคิดทัศนคติข้อดีที่เราได้สัมผัสธุรกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างแยกเป็นข้อๆอ่า
เอาข้อแรกก่อนเลยเอาแบบข้อดีเลยนะรู้สึกอิสระ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้บอก
ข้อหนึ่ง
เพื่อนๆไปครับคือ ตื่นตอนไหนก็ได้ตื่นเช้าตื่นสายก็ได้ได้เที่ยวได้ไปในหลายๆที่อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเราอะชอบเป็นคนชอบเที่ยวชอบอิสระอยู่แล้วก็เลยรู้ว่าอ่ะไอ้คำว่าอิสระใน
อืม
MLM มันคืออะไรก็เพราะแบบเนี้ย
อืม
ส่วนข้อที่2เลยคือที่ชอบเสน่ห์ของเครือข่ายในแง่ของมีเครือข่ายแล้วอะ
อืม
โบนัสอะ โบนัสที่ได้หรือคอมมิชชั่นที่ได้อะ
อ่า
คืออย่างนี้นะอยากให้เข้าใจอย่างนี้ ทำงานได้เงินถูกไหมครับแต่ว่ามิติของ
อืม
MLM อ่ะเราทำงานด้วยเราต้องทำไม่งั้นเราก็ไม่ได้เงินถูกไหมครับแต่การทำงานของเราอ่ะมันมีจังหวะที่ว่าถ้าไม่ทำอ่ะ เอ้าวันนี้เงินก็ได้ หรือวันนี้ไม่ว่างพอดี แต่ก็ได้เงิน และที่มันสวยไปกว่านั้นคือเราไม่ได้ทำเอง
อืม
แล้วมันเกิดจากผู้คนนั่นแหละที่เขาทำของเขาอ่ะคนในวันนี้ครับถ้าเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคนเดินเข้ามาซื้อของอ่ะเราก็ happy ได้เงินแต่ถ้าเราไม่ขายของเราอาจจะไม่ได้เงินถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ขายของอ่ะแต่มันได้เงิน
จุดหนึ่งมี passive
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
แล้วก็ความชอบอีกอันนึงเลยก็คืออันนี้ต้องบอกว่าเราอ่ะมาอยู่ในครอบครัวที่ success อะครับก็เลยเห็นภาพว่าไอ้วันที่มันลำบาก อย่างเช่นโควิดที่ผ่านมาหรือช่วงจังหวะที่ เหมือนกับเศรษฐกิจหรือบริบทสังคมเราอ่ะมีปัญหาแล้วทุกคน มีปัญหาร่วมกันเช่นเรื่องเงินเรื่องหนี้สินอ่ะ
อืม
MLM อ่ะมันประคองได้จริงใช้คำว่าประคองนะมันไม่ได้เวอร์นะหมายถึงว่าเวลาเขาตกกันเราก็ตกเหมือนกันแต่ในวันที่ตกอ่ะเราตกแบบเราอยู่ได้มันจะเหมือนบางอาชีพที่เขาอยู่ได้เช่นอ่ะคุณเป็นเจ้าของหอพักมันอารมณ์นั้นเพียงแต่ว่าของเราอ่ะคนไม่มีเงินก็ลงก็ทำได้ไม่ต้องคนรวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เราอยู่ได้ อ่า อืมอืม ก็ความหมายคือในช่วงที่เราสร้าง access นะครับหรือพัฒนาบุคลากรได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เจอวิกฤตเหมือนกันมันก็ไม่ต่างจากการที่เรามีทรัพย์สินมี
ทรัพย์สินของเรา
access ในรูปแบบอื่นๆซึ่งมันก็สามารถประคองเราได้ในช่วงวิกฤต
คือ ถ้าเป็นทรัพย์สินอื่นอ่ะเราอาจจะกินในแง่ของเงินเก็บ
อืมอืม
ที่ดินหรือเงินดอกเบี้ยเงินลงทุนเราใช่ไหมครับเป็นเงินปันผลแต่ในมุมของเราอ่ะทรัพย์สินของเราอ่ะคือคน
อืมอืม อืมอืมอืม
น้องเอกลองนึกภาพนะอันนี้เป็นคำพูดของคุณพ่อด้วยนะ
ครับ
ไม่มีอะไรที่มันดีไปกว่าคนแล้วเพราะคนอ่ะมีความคิด
อืมอืมอืม อ่า
มีการพัฒนามันต่อยอดได้แล้วถ้าเรามีคนเป็นทรัพย์สินอ่ะ
อืม
โอ้โห มันเขาเรียกว่ามัน infinity ใช่อันนี้ในความคิดนะครับ
อืม โอเคนะครับนี่เป็นข้อดีนะครับของธุรกิจเครือข่ายในมุมมองของพี่โน้ตนะครับแล้วผมเชื่อว่าอีกหนึ่งคำถามที่ผมจะถามพี่โน้ตแล้วก็น้อยช่องที่จะถามประโยคนี้ พี่โน้ตครับมันมีข้อดีแล้ว
อือฮึ
และข้อเสียที่พี่โน้ตรู้สึกว่ามันคือข้อเสีย ของอาชีพเราเนี่ยอาชีพ MLM อาชีพเครือข่ายเนี่ย คืออะไร
จริงๆอ่ะถ้าพูดอ่ะมันก็จะพูดได้เต็มไปหมดแหละแต่มันจะซ้ำ
อืม
เพราะว่าไอ้ความซ้ำในที่นี้ผมอยากจะบอกงี้คือผมเชื่อว่าทุกอาชีพอ่ะมันจะมีข้อเสียเหมือนกันแล้วมันก็จะซ้ำกันอ่ะเช่นพี่ไม่ถนัดเรื่องนี้พี่ไม่มีความรู้เรื่องนั้นพี่ไม่เก่งเรื่องนี้พี่ทำไม่ได้หรอกพี่พูดไม่ได้ พี่ว่ามันเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าจะตกผลึกแล้วพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆเลยข้อเสียคือ
อืม
ความไม่เข้าใจ
อืม
ผมว่านะอันนี้จริงๆ
อืมอืมอ่า
สมมติน้องเอ็กซ์เป็นนักฟุตบอล
ความหมายคือทุกๆอาชีพมีคนสำเร็จมีคนล้มเหลวเพราะไม่เข้าใจ
ใช่ ใช่ เพราะไม่เข้าใจตัวเดียวครับเพราะว่าถ้าน้องเอ็กซ์เป็นนักฟุตบอลน้องเอ็กซ์บอกว่าพี่โน้ตไปเตะบอลกันทำเงินได้เยอะอย่างสมัยเนี้ย
อืม
แต่ว่าพี่ไม่เข้าใจอ่ะเตะไปทำไม
อ่า
เหนื่อยจะตายไม่ไหวหรอกแล้วมันจะทำเงินได้ยังไงแล้วบางทีเราไปเตะแล้วเราไม่ได้เงินเหมือนที่น้องเอ็กซ์ได้
อ่าอ่าอ่า
เราก็บอกว่าโอ๊ยบอลไม่ดีจริงๆไม่ใช่นะเราแค่ไม่เข้าใจ
อ่า อ๋อ
ไม่เข้าใจธรรมชาติอ่ะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
อ่าอ่าอ่า
MLM อ่ะข้อเสียก็คงเหมือนทุกอาชีพอ่ะ ถ้าเราเข้าใจอ่ะต่อให้เราจะสมหวังหรือไม่สมหวังอ่ะเราจะไม่โทษอ่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นข้อเสียของ MLM ก็เหมือนข้อเสียทุกอาชีพคือความไม่เข้าใจครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ก็เป็นในเรื่องราวของวันเนี้ยอยากจะให้เราลองเปิดใจเข้ามาเถอะคำว่าล้มเหลวหรือข้อเสียจริงๆทุกๆอาชีพมีเหมือนกันเพราะเกิดจากเราที่ไม่เข้าใจ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
สุดท้ายนี้อยากให้พี่โน้ตฝากอะไรนิดนึงครับว่าพี่โน้ตเข้ามาตอนจบมหาลัยแล้วเข้ามาทำเลย
ครับ
สำหรับคนที่กำลังแบบอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมหรือแม้กระทั่งกำลังจบการศึกษาเนี่ยอยากเชิญชวนหน่อยว่าเอ้ยอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาศึกษากับอาชีพนี้ดูเชิญพี่โน้ตครับ
อันนี้เอาจริงๆนะ ในเมื่อเราอ่ะมามีครอบครัวที่ทำ MLM ผมจะไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมครับคือคนอื่นอาจจะเกิดการเปิดใจเรื่องของสินค้าเปิดใจเรื่องของเงินหรือหาทางหารายได้เสริมเนี่ยแต่ผมเนี่ยเข้ามาอยู่ในครอบครัวของ MLM แล้วผมมาเห็นเรื่องราวของ MLM อ่ะผมก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงบอกกับทุกคนว่าจริงๆอ่ะอย่าปฏิเสธครับลองเข้ามาก่อน เข้ามาในรูปแบบที่คุณเจอนั่นแหละไม่ต้องแบบผมก็ได้ถูกไหมครับเข้ามาก่อนเข้ามาเสร็จแล้วแบบเข้ามาแบบว่าใจว่างๆเข้ามาแบบว่าไม่ต้องมีอคติจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละนะครับแล้วลองดูว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง
อืม
มันมีข้อเสียอะไรแล้วข้อเสียนั้นมันเป็นข้อเสียจริงไหมนะครับก็เลยอยากจะฝากว่าจริงๆแล้วอ่ะ MLM อ่ะมันก็เท่ได้ MLM อ่ะก็เป็นอาชีพที่ดีและสร้างเงินได้เยอะจริงสร้างเงินได้เยอะจริงนะครับและสิ่งสำคัญเลยนะทุกคนถ้าฟังผมอยู่นะแล้วถ้าได้เจอกันหรือถ้ามีโอกาสได้มาอยู่ในวงการเดียวกันนะเรามาช่วยพัฒนาอาชีพเนี้ยให้เข้าถึงวัยรุ่น
อืมอืมอืมอ่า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 
ให้มันทันสมัยอ่ะ พอยุคนี้คนจะมองว่าอาชีพนี้มันไม่เท่
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยคำนี้นะน้องเอ็กซ์ไม่เท่อะทำอะไรอะวิศวะหมอ
อ่าอ่าครับ
MLM มันรู้สึกเราไม่กล้าพูดมันไม่เท่เรามาช่วยกันดีกว่าว่าจริงๆอาชีพนี้แม่งเท่แล้วก็ใครก็ได้เรียนจบมาทำ MLM เหมือนผมเลยก็ได้ เรามาทำให้มันเท่ไปด้วยกันครับ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โน้ตครับ
ยินดีครับยินดีครับ
โอ้เป็นมุมมองจากคนที่จบมาแล้วได้เข้ามาทำเผลอแป๊บเดียว20
ครับ
ปี
20 ปีแล้ว
ไม่น่าเป็นคำนี้นะเพราะคำนี้
โอ้ยแก่แล้ว
รู้เลยรู้อายุเลยนะฮะก็ขอบคุณพี่โน้ตมากๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกท่านครับถ้าใครชอบสาระความรู้แบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพื่อได้ไม่พลาดสาระความรู้แบบนี้นะครับกับหัวข้อ Q&A นะฮะที่เราจะนำมาเสิร์ฟทุกวันจันทร์เวลา 1 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ